เราจะไปกินตามรอย JACKSON WANG กันจ้า สวัสดีค่ะที่เราทุกคนกลับมาเจอกันนะคะที่ช่อง Amy Kitiya อีกแล้วนะจ๊ะซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะมากันหน้าสดแล้วก็จะบอกว่าตื่นเช้ามากๆแต่ตี 4แล้วนะซึ่งวันนี้นะคะเราจะไปกินตามรอย JACKSON WANG กันจ้าซึ่งมีใครเป็นแฟนคลับของ JACKSON WANG บ้างจ้าดิฉันเนี่ยเลื่อน TikTok ทีไรก็คือเจอแต่ JACKSON WANG ตลอดนะคะจะบอกว่าเขาเป็นคนน่ารักแล้วก็ humble มากๆนะวันนี้เนี่ยก็เลยจะไปลองนะคะเมนูที่แบบเป็น favorite ของเขาเลยนะคะซึ่งเขาเนี่ยให้สัมภาษณ์กับเรดิโอนะคะรายการหนึ่งบอกว่าหลังจากที่เขาซ้อมเสร็จเนี่ยประมาณช่วงตี 2ตี 3เนี่ยเขาก็จะ sneak นะคะหรือว่าแอบหนีออกไปโดยที่ไม่บอกใครนะคะก็คือไปร้าน foodland ค่ะทุกคนก็คือร้านถูกและดีนะคะซึ่งเมนูที่เขาบอกว่าอร่อยมากเนี่ยก็คือข้าวผัดอเมริกันนะคะแล้วก็ซุปข้าวโพดนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็เลยอยากจะไปตามรอยนะคะเพราะว่า foodland เนี่ยก็คืออยู่ใกล้บ้านมากทุกคนจะไปลองกันนะว่าเป็นยังไงซึ่งเดี๋ยวไปให้ดูบรรยากาศนิดนึงนะคะว่า JACKSON WANG เนี่ยเขาแอบ sneak ไปเนี่ยแล้วแบบบรรยากาศใน foodland เป็นยังไงนะคะไปดูกันค่ะ ทุกคนก็คงจะเห็นวิดีโอไปแล้วเรียบร้อยนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยด้วยความที่มันเช้ามากเนาะก็จะไม่แต่งหน้าออกไปนะคะเพราะว่าแอบขี้เกียจนะทุกคนก็จะเป็นสภาพแบบนี้นี่แหละแต่ว่าเดี๋ยวจะขอลงสกินแคร์สักนิดนะคะแอมจะใช้นะคะเป็นน้องแอมโกลนะคะอันนี้เป็นขนาดใหม่ทุกคนก็คือราคาน่ารักมากแค่349 บาทให้ดูหน้าคืออันนี้คือหน้าสดนะคะที่ยังไม่ลงสกินแคร์นะคะจะบอกว่าลดจุดด่างดำดีมากนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยใครที่ผิวไม่ชุ่มชื้นนะคะหรือว่ารูขุมขนกว้างนะคะบอกเลยว่าตัวเนี้ยตัวเดียวเอาอยู่นะจ๊ะซึ่งตอนนี้นะคะเรามีโปรสำหรับคนที่เห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะจัดไปเลยจากขวดละ300กว่าบาทนะคะเราขอจัดโปรเหลือ4ขวด 1,000 ส่งฟรีค่ะทุกคนคือ1ขวดเนี่ยใช้ไปยาวๆนะคะถึงแบบ3อาทิตย์ด้วยกันนะคือใช้ได้ยาวนานมากแล้วก็ผิวเนี่ยที่ได้ก็จะเป็นผิวแบบใสๆแบบนี้นะคะที่สำคัญคือแต่งหน้าติดง่ายมากขึ้นแล้ววันไหนที่เราไม่แต่งหน้าเนี่ยก็คือออกจากบ้านหน้าสดได้เลยนะคะหน้าใสจริงเดี๋ยวแปะรีวิวให้ดูนะคะสามารถไปสั่งกันได้ที่เพจแอมโกลนะคะโปร4ขวดพันถูกมากทุกคนเดี๋ยวจะขอโบกนะคะด้วยโลชั่นหน่อยนะโลชั่นก็คือจัดโปร1แถม1นะทุกคนเป็นโลชั่นน้ำหอมนะคะหอมติดทนนาน16ชั่วโมงจ้าเป็นกลิ่นแบบละมุนละมุนดอกไม้กลิ่นผู้ดีมากมีใครใช้อยู่บ้างไหมลองเมามาหน่อยนะคะซึ่งอันนี้เราจัดโปรซื้อ1แถม1ในราคา 99 ตกหลอดละแบบ150แล้วก็ส่งฟรีด้วยนะคะหอมมากทุกคนอยากให้ไปลองคืออันนี้ก็จะช่วยนะคะเรื่องผิวชุ่มชื้นนะคะกลิ่นหอมติดทนนาน16ชั่วโมงนะคะแล้วก็มี AHA นะคะที่ช่วยผิวเนี่ยกระจ่างใสแล้วก็ลดพวกจุดด่างดำนะนี่ก็ทาไปเลยนะจ๊ะสำหรับ2อันนี้นะคะขายดีมากทุกคนไปดูกันได้นะคะในเพจแอมโกลนะจ๊ะทาโลชั่นทาเซรั่มเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราออกไปกันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะทุกคนไปค่ะคนจ๋าตอนนี้นะคะก็มากันถึง foodland แล้วจ้า ซึ่งสาขาที่แอมมานะคะจะเป็นสาขาทองหล่อซึ่งมันใกล้บ้านมากทุกคนปกติเนี่ยเราก็จะมากิน foodland นะคะในยามแฮงจ้าหรือว่าเวลาเมา <laughs> จะชอบมากับเพื่อนนะนี่ foodland นะคะข้อดีของเขาก็คือเปิด24ชั่วโมงนะจ๊ะ ไปค่ะ เข้าไปสั่งอาหารกัน ซึ่งเขาก็จะมีเซตต่างๆนี่ถูกและดีนะคะเป็นเซตอาหารเช้าแบบนี้นะจ๊ะ แต่เดี๋ยวเราไปสั่งกันเลยดีกว่าจ้า พนักงานบอกว่าเซตแจ็คหวังแจ็คหวังนะจ๊ะ <laughs> เช้านี้นะคะที่ foodland ก็คือไม่มีคนเลยนะปกติเวลาที่เรามากิน foodland ใช่ปะเราจะกินอยู่เมนูเดียวเลยก็คือผัดกะเพราเนื้อไข่ดาว พูดแล้วก็อยากกินปกติเวลาไปกินเหล้าอะไรเงี้ย <laughs> ขอบคุณนะคะ ปกติเวลาแบบ drinking ที่ทองหล่อเงี้ยก็จะมาที่นี่ทุกรอบประมาณตี 2ตี 3นะคะแล้วก็มานั่งกินแต่ว่าช่วงนี้ก็คืองดนะคะดื่มแอลกอฮอล์เป็นคนดีจ้า ซึ่งเดี๋ยวรอนะคะพี่เขาทำแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะมากินตาม JACKSON WANG กันนะจ๊ะว่าอร่อยไหมให้ดูเมนูกันนิดหนึ่งนะจ๊ะซึ่งเมนูที่นี่เนี่ยเขาก็มีเยอะมากเลยที่สำคัญคือเปิด 24 ชั่วโมงใครหิวก็มาที่นี่นะจ๊ะซึ่งอาหารที่เราสั่งนะคะจะเป็นข้าวผัดอเมริกันนะคะ121 บาททุกคนนี่อันนี้ซุปข้าวโพดเท่าไหร่คะ
ปกติใช่ไหมครับ
ปกติ
ปกติ53 บาทครับ
53 บาทมาแล้วจ้าเมนู JACKSON WANG นะคะข้าวผัดอเมริกันกับ ซุปข้าวโพดนะจ๊ะเซตนี้ก็คือเหลือแค่99ทุกคนที่ foodland คือโคตรถูก นี่คือน่ากินมากดูดิมีแบบไข่ดาวมีไส้กรอกมีแฮมมีไก่ทอดแล้วก็มีข้าวนะคะแล้วก็ซุปข้าวโพดเขาจะมีขนมปังด้วยนะอะไม่รอช้าเดี๋ยวเรานั่งกินกันเลยดีกว่าค่ะคือโชคดีมากที่มาช่วงนี้เพราะว่าปกติแค่ข้าวผัดอเมริกันอย่างเดียวใช่ปะเขาจะขายอยู่ราคา121 บาทนะคะอันนี้คือไม่รวมซุปข้าวโพดนะถ้าซุปข้าวโพดด้วยก็คือประมาณ 50-60 บาทนะทุกคนก็คือแบบประมาณ170โคตรน่ากิน ว้าว คือดีไส้กรอกก็คือชิ้นใหญ่มาก ดีงามแล้วคือข้าวผัดที่เขาผัดอ่ะ มันจะผัดแบบนัวๆทุกคน คือเมนูแบบ เด็กกินได้นะคะเพราะว่ามันไม่เผ็ดเลย แล้วก็คือเครื่องก็คือจัดเต็มมาก ใส่ ไส้กรอกไข่ดาวแล้วก็ข้าวผัดนะคะ เดี๋ยวเรากินคู่กับน้องแฮมหน่อยนะคะ แฮมแล้วก็ ข้าวผัดจ้า ดีงามพระราม 8แล้วก็มีนะคะเป็นไก่ทอดด้วยจ้ะ ไก่ทอดคือดี แต่ใครที่มา foodland นะ อีกเมนูหนึ่งที่อยากให้ลองคือกะเพราเนื้อโคตรอร่อยนะคะ จะกรอบ ข้าวผัดใส่ลูกเกดด้วยนะจ๊ะ ใครที่แบบ ยังไม่เคยมาทาน foodland นะทุกคน foodland เนี่ยจริงๆเขาจะมีนะคะเป็น โซนร้านอาหารก็คือโซนร้านที่แอมมานั่งทานเนาะ เราก็จะมีอีกโซนหนึ่งจะเป็นโซนซูเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาจะเปิด 24 ชั่วโมงทั้งคู่นะคะ เผื่อใครจะมาซื้อแบบพวกเครื่องดื่มขนมก๊อบแก๊บหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คืออยู่ติดกันเลยนะคะ อันนี้คือข้อดีของ foodland นะ สะดวกดีแล้วก็เปิด 24 ชั่วโมงแล้วก็มีอาหารด้วย แล้วก็เป็นอาหารที่ทำใหม่ๆนะคะไม่ใช่แบบ freeze ไก่ทอดจ้า คือดีแต่จริงๆเขาจะมี Grab ด้วยนะทุกคน foodland อ่ะเผื่อใครที่แบบ บ้านอยู่ใกล้แต่ขี้เกียจมาขี้เกียจขับรถอะไรเงี้ย ก็สั่งนะคะเป็น Grab เอา ร้าน foodland นะคะถูกและดี อร่อย ทำอาหารไวมาก <laughs> เพราะว่าปกติจะมาชอบมากินกลางคืนเนาะเหมือนที่บอกนะ เดี๋ยวเรามาลองนะคะเป็นซุปข้าวโพดกันบ้างดีกว่าว่าแบบ แจ่มจริงไหม <laughs> ยังไม่เคยทานซุปข้าวโพดที่นี่เหมือนกันนี่นะจ๊ะ ซุปข้าวโพดค่อนข้างเข้มข้นเลยนะ เป็นแบบนี้นะ แล้วก็มีข้าวโพดมาด้วยนะจ๊ะ เราก็จะกินนะคะกับน้องขนมปังนะ ว้าว ซุปข้าวโพดเขาจะมีความแบบ มันๆนะ ไม่หวานมากนะคะ จะมีความแบบว่า ข้าวโพดมันๆอ่ะ ปกติเนี่ยถ้าเกิดกินซุปข้าวโพดมันจะมีความหวานมันนะ แต่นี่ก็คือออก feel แบบ มันๆนะคะ เซตนี้ก็คือเป็นเซต JACKSON WANG นะคะเหลือ99 บาททุกคน ทุกคนจะสั่งแบบเซตหรือทุกคนจะสั่งแบบเดี่ยวทุกคนเลือกมา กินมื้อเช้าแบบนี้คืออิ่มกำลังดีเลยนะคะ แล้วก็คนไม่พลุกพล่านไม่เยอะเกินด้วยนะ ดีทุกคน <laughs> แนะนำว่า ให้มาตอนเช้าหรือมาในช่วงเวลาที่แบบไม่ค่อยมีคนอะไรเงี้ย ไม่วุ่นวายแล้วอาหารเร็วแบบเร็วสุดๆนะคะ อิ่มๆแล้วอะ เดี๋ยวเราเก็บตังค์ดีกว่าแล้วเดี๋ยวมาดูบิลกันว่า99 บาทจริงไหมนะคะนี่บิลจริงๆ99 บาทแล้วก็น้ำแค่10 บาทเองทุกคนถูกมาก <laughs> เช็คบิลออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะก็คือราคาตามเซ็ตเลยนะราคา99 บาทนะทุกคนแล้วก็มีน้ำอีกแค่10 บาทนะคะซึ่งถูกมาก นะใครที่จะมา foodland นะคะรีบมาช่วงนี้เพราะแบบ เซ็ต JACKSON WANG นะคะคุ้มจริงๆทุกคนค่ะแล้วก็รสชาติอาหารเนี่ยก็คืออร่อยอยู่แล้วนะอย่างที่ทุกคนรู้นะคะส่วนซุปข้าวโพดเนี่ยถ้าเกิดใครที่ชอบกินแบบซุปข้าวโพดหวานๆอะไรเงี้ยที่นี่ก็อาจจะแบบ feel แบบซุปข้าวโพดมันๆนะคือไม่ได้เน้นหวานมากนะคะเพราะฉะนั้นมันจะแบบกินได้เรื่อยๆนะคะแล้วก็ขนมปังเขาว่ากรอบดีนะแล้วก็แบบกลิ่นโอเคเลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ นี่กินเสร็จแล้วนะคะเราก็มีสแตมป์บัตร foodland ด้วยนะคะจอดรถฟรีไม่เสียตังค์นะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ พาทุกคนนะคะมากินตามรอย JACKSON WANG กันนะคะก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะแล้วก็ใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะแล้วก็ใครนะคะที่เป็นแฟนคลับ JACKSON WANG นะคะก็อย่าลืมบวกหนึ่งเข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย